ไปอัดแล้วนะไปโน่นเออหันไปเลย หันกล้องไปเลยหันกล้องไปหาพี่โอ สวิงไม่ออกมาเลยมั้ง เออหมุนไม่เรื่อยพี่โออย่าให้มันดิ้นตูมพอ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 ประคองประคอง ประคองเอาพี่โอไม่ต้องรีบ สวิงเอื้อม เอาวนมาในเครื่องมาดิ
อืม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 
ไม่ต้องเก็บเข้ามาใกล้ใจเย็นเล่นไปเลย
เอาอย่างมาเลย ตะวิง
ก็สวิงก็อยู่นั่นแหละ ก็ไปมือก็คลายเบรกมันออกได้อย่าไปยกมันลอยดิพี่โออย่าไปยกมันลอยปล่อยมันลงไปข้างล่าง
เฮ้ยหลุดตัวมั้ง <laughs> ตะวิง
รีบเหรอ
มันจะหลุดนั่นน่ะ สวิงมันไม่ออกมาแล้ว
พี่โอกด free spool เลยคลายเบรกหวานเลยเชื่อผมดิเออแค่นั้นแหละแล้วพี่โอก็เปิด ไม่ต้องกลัวมันหลุดหรอก ก็อันนั้นไม่เอาขึ้นมา
โอ้โห เฮ้ยมาหน่อยดิ
ก็เวลาเปิดกันไม่เอานั้นขึ้นมา เนี่ยเอาขึ้นมาดีเวลานั้นนะ
อ๋อไอ้เนี่ยนะ
อ่า
ติดค้างไอ้เหี้ย
อย่ายกสวิงดึงตรงๆ
หมดดีเลย
ไปล้างมันก็จะหลุดปล่อยเล่นไปเรื่อย